อีกหนึ่งประเด็นครับที่กลายเป็นดราม่าใหญ่โต แล้วก็น่าสนใจน่าพูดถึงในฮอลลีวูดก็คือเรื่องราวของผู้กำกับอย่าง Matthew Vaughn ครับ Matthew Vaughn เป็นใคร Matthew Vaughn เป็นคนกำกับ X-Men แกกำกับ X-Men หนึ่งในภาคที่ผมว่าสนุกที่สุด แกกำกับ X-Men Last Stand แต่ความจริงแล้วถ้าเราย้อนกลับไปเช็คดูผลงานของ Matthew Vaughn กับ สัญญิงสัญญาที่เขาอยู่กับ Fox ตอนที่ทำ X-Men เนี่ย แกไม่ได้มาเพื่อทำ X-Men First Class นะครับ คือสุดท้ายแกได้ทำ X-Men First Class แกถูกติดต่อมาให้ทำ X-Men Last Stand หรือ X-Men ภาคที่ สาม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว X-Men Last Stand เนี่ย ก็ตกไปอยู่ในมือของผู้กำกับอีกคนหนึ่ง Brett Ratner X-Men Last Stand เป็นปี สองพันหก นะครับ หลังจากนั้น Matthew Vaughn ก็มีโอกาสมาจับ X-Men First Class ซึ่งทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนั้นแกก็ทำพวก Kick-Ass นะครับ ซึ่งสนุกมาก ๆ เลย แต่ปริศนาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันหก จนถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านมาเกือบเกือบจะ ยี่สิบ ปี คนก็สงสัยมาโดยตลอดครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Matthew Vaughn อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจถอยออกมาจากโปรเจกต์ X-Men Last Stand แกได้ไปพูดเรื่องนี้เนี่ย ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดครับ แล้วก็กลายเป็นประเด็น แต่ว่า ผมว่าเอาจริงๆ แกพูดได้แล้ว เพราะว่า เพราะว่า Fox เนี่ยมันไม่อยู่แล้วครับ Fox มันถูกดิสนีย์ซื้อไปแล้ว ดังนั้นการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ ซึ่งมันควรจะส่งผลต่อสตูดิโอ อย่าง twentieth Century Fox เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ คือ คู่กรณีเลิกไปละ โดนซื้อไปเรียบร้อย take over ไปแล้ว Matthew Vaughn อิสระที่จะพูดเรื่องนี้ได้ เพราะมันกระทบจริง ๆ ครับ Matthew Vaughn ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ ตอนที่แกถอยตัวเองออกมาจากโปรเจกต์ X-Men Last Stand ว่า เรื่องจริงเหตุผลที่ผมต้องถอยตัวออกถอยตัวออกมาจากโปรเจกต์ X-Men สาม เนี่ย เป็นเพราะว่าปัญหาการเมืองในฮอลลีวูดครับ ปัญหาการเมืองในฮอลลีวูดคืออะไร แกเล่าว่าณวันที่มีการพูดคุยกันว่าแมทธิวเราจะติดต่ออยู่ให้มากำกับ X-Men ภาคที่ สาม นะ เราให้ชื่อว่า X-Men Last Stand Matthew Vaughn ก็มีโอกาสได้เข้าไปที่ออฟฟิศครับ ของ twentieth Century Fox แล้วก็ไปเจอกับทีมงานที่จะ คือเขาเขียนบทกันเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แกไม่ได้มาดูแลเรื่องบท แกเอาบทที่สตูดิโอมีอยู่เนี่ยไปกำกับ แกบอกว่า แกไปที่ออฟฟิศและแกก็ได้บทของ X-Men ภาคที่ สาม มาครับ หนาเลย หนาประมาณหนึ่งเลย Matthew Vaughn เล่าว่าแกก็หยิบขึ้นบทที่ว่านะขึ้นมา แล้วก็เอามาอ่าน ตามภาษาของผู้กำกับที่จะต้องทำงานกับบทบทนี้นะครับ ก็อ่านคร่าวๆก่อน ระหว่างที่อ่านเนี่ย Matthew Vaughn เล่าว่าแกรู้สึกว่ามันมันแปลกๆครับ มันขาดขาดเกินเกินยังไงก็ไม่รู้ แกก็เลยถามกลับไปที่ทีมโปรดิวเซอร์กับทีมของสตูดิโอครับว่า มันมันอันนี้มัน draft ไหนเหรอบทเนี่ยเออที่ที่เอามาอ่านเนี่ยมันจะมีการแก้ก่อนไหมจะมี Final Draft ออกมาเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ยก็ถามในฐานะของผู้กำกับที่จะต้องเป็นคนรับไม้ต่อจากบทภาพยนตร์นั้นไปทำเป็นหนังเป็นเรื่องนะครับ ทางสตูดิโอทางบริษัทกลับตอบ Matthew Vaughn ซึ่งกำลังจะเป็นผู้กำกับหนังเรื่อง X-Men ภาคที่ สาม ว่า เฮ้ย อย่าไปกังวลกับมันเลย อยู่ไม่ต้อง worry หรอก เพราะว่ามันมีส่วนที่ Matthew Vaughn ทักอะครับว่า ผมว่าบทบางส่วนมันแบบมันเกินแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ใช่ไหมมันจะต้องมีการ edit อีกไหมมันต้องมีการเอาไปเขียนใหม่ใช่ไหมเมื่อสตูดิโอตอบกลับมาว่า don't be worry เนี่ยอย่าไปสนใจอย่าไปกังวลเลยแกก็แบบเอ้ยมันยังไงอ่ะมันคืออะไรเหรอที่เรากำลังอ่านบทกันอยู่นี่มันคืออะไร แล้วแกก็อ่านบทไปฮะแกพบว่าตอนเปิดเรื่องเนี่ยที่อยู่ในสคริปต์ draft ที่แกได้อ่านวันนั้นเนี่ย หนังมันจะเปิดด้วยฉากที่มีเด็กแอฟริกันผิวดำคนหนึ่งกำลังจะตาย เพราะว่ามันแห้งแล้งมาก แล้วก็ขาดน้ำแบบจะเหมือนเด็กแบบอยู่ในทะเลทรายแห้งแล้งแอฟริกันที่แล้งแค้นแล้วก็ไม่มีน้ำดื่มอย่างนั้นนะครับ เด็กกำลังจะตายเพราะว่าขาดน้ำแล้วจู่ๆก็เกิดพายุฝนเออเกิดพายุฝนแบบตั้งเค้าแล้วก็ฝนตกหนักลงมาไอเด็กแอฟริกันที่กำลังจะตายเพราะว่าขาดน้ำเนี่ยก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ฝนนั้นนะมาช่วย ซึ่งใครเป็นแฟน X-Men ทราบดีแน่นอนครับว่า ฝนที่เกิดขึ้นมันต้องมาจาก Storm เออ Storm นี่เป็นแบบว่า X-Men ที่แบบเนรมิตฟ้าฝนได้ถูกไหมครับ แกอ่านแล้วแกก็บอกว่ามันก็ก็เข้าท่านะ แต่ว่ามันแปลกๆ มันดูไม่เชื่อมต่อกับหนังโดยรวมยังไงก็ไม่รู้แกก็เลยถามกลับไปที่staff ของออฟฟิศครับว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ Storm มาช่วยเด็กแอฟริกาที่ขาดน้ำเนี่ยทำไมเหรอมันยังไงเหรอ มันดูแปลกๆเกินๆยังไงก็ไม่รู้ จุดแตกหักระหว่าง Matthew Vaughn กับสตูดิโออยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าทางสตูดิโอเนี่ยตอบ Matthew Vaughn ว่า อ๋อ บทส่วนของ Storm อันนั้นน่ะเหรอเขาเขียนลงไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ Matthew Vaughn ก็สงสัยเขียนลงไปอย่างนั้นมันคือยังไง เขาก็อธิบายกลับมาครับ ทางสตูดิโอก็อธิบายกลับมาว่า บทนั้นน่ะมันเป็นบทที่ Halle Berry คนที่รับบทเป็น Storm อ่ะเธอเป็นคนเติมเข้ามา Matthew Vaughn ก็ยิ่งงงใหญ่ครับว่าดารามาเติมมันคืออะไรเหรอออฟฟิศก็อธิบายครับว่าไม่มีอะไร คือ Halle Berry เนี่ย เธอเซ็นสัญญากับ X-Men กับ Fox เนี่ย เล่นเป็น Storm เนี่ย เอาไว้แค่ สอง ตอน ก็คือ X-Men หนึ่ง กับ X-Men สอง พอจะต่อสัญญา X-Men สาม เนี่ย Halle Berry เธอกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเล่นไม่เล่นดี ทางทีมงานก็เลยมีการไปเจรจากับนักแสดงว่าเออมันจะติดอะไรเหรอทำไมไม่รับเงินไหมหรือว่าเงื่อนไขอะไร เขาไปคุยกันแล้วไปได้ข้อตกลงมาเขาบอกว่า Halle Berry บอกว่าเธออยากจะให้มันมีฉากแบบเนี้ยแบบที่ Storm ไปช่วยเด็กผิวแบบแอฟริกาแบบเนี้ยเออเธออยากให้มันมีอันเนี้ยอยู่ในหนัง ทีมเขียนบทเขาก็เลยเขียนไว้ แต่ออฟฟิศของ Fox ตอนนั้นนะครับเขาก็บอก Matthew Vaughn ที่กำลังจะมากำกับว่าแต่ you ไม่ต้องห่วงอะไรนะ เพราะว่าเราเขียนไว้ในบทเฉยๆเออไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวมันจะยังไงมันจะต้องออกมาแล้วจะมันไม่ค่อยต่อกับเรื่องแล้วมันจะต่อกันแบบไหนยังไงเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยสบายใจได้แมทธิว เพราะว่าอะไร Matthew Vaughn ก็งงครับไม่ต้องกังวลยังไงวะก็ดาราอยากให้ใส่คุณจะต่อสัญญากับเธอคุณก็เลยใส่เพื่อที่จะให้ได้เพื่อที่จะได้เธอจะได้มีบทแบบที่เธอต้องการอยู่ในหนัง แล้วผมก็ต้องทำ blend ไอ้บทที่มันดูเกินๆเนี้ยมันเข้าไปในหนังให้ได้แต่มันก็แล้วยังไงอ่ะผมจะไม่ต้องกังวลทำไม ทาง สตูดิโอบอก Matthew Vaughn ว่าก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอันเนี้ยเขียนไว้เฉยๆแล้วเอาให้ Halle Berry อ่านเนี่ยเธอจะได้สบายใจว่าเออมีบทของฉันจริงๆด้วยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาเหตุผลไปอธิบายเธอตอนที่เธอเซ็นสัญญาตกปากรับคำเล่นเป็น Storm ไปแล้วเนี่ย เราค่อยเอาบทอันนี้ออกแล้วเราค่อยไปอธิบายกับเธอว่าเอ้ยมันมีเหตุผลบางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องเอาออกเพื่อ blah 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 อะไรก็ได้ถึงตอนนั้นเธอจะถอนตัวไม่ได้แล้วไงคือเราใส่ไปเพื่อให้เธอเซ็นงั้นแหละเออเซ็นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาออกไปตามนั้นโอเค อย่างนั้น you ไม่ต้องกังวลทำงานของ you ไปได้ตามสะดวกเลยมิสเตอร์ Matthew Vaughn Matthew Vaughn บอกว่าพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ แกตัดสินใจได้ทันทีครับว่ากูไม่กำกับหนังเรื่องนี้ดีกว่า เพราะว่าตามความรู้สึกเนี่ย Matthew Vaughn บอกว่าแกทนไม่ได้หรอกครับแกรับไม่ได้ที่สตูดิโอใช้วิธีนี้ เขาหลอกนักแสดงออสการ์แบบนี้ได้ไงวะ แกก็เลยถอยออกมาแล้วก็ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ครับ เพราะว่าเหตุผลนี้ หลังจากนั้นห้าปี Matthew Vaughn ถึงจะกลับมาที่ Fox เพื่อมารับงาน X-Men First Class แล้ว X-Men The Last Stand เนี่ยก็เลยตกไปอยู่ในมือของ Brett Ratner เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะว่า เฮ้ย สตูดิโอหักหลังนักแสดงแบบนี้ประหลาด และเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เราไม่ควรจะเริ่มต้นกันด้วยการโกหก เราควรจะเริ่มต้นกันด้วยการพูดอะไรตรงไปตรงมาและนั่นแหละครับคือความจริงณวันนั้นที่ Matthew Vaughn เล่าให้กับทุกคนได้ฟังณวันนี้ครับ นอกจากเรื่องราวของ X-Men แล้วนะครับ เรื่องในอนาคตก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่คนถาม Matthew Vaughn ตลอดเวลาว่าเฮ้ยมิสเตอร์วอนเมื่อไหร่มันจะทำต่อสักทีวะก็คือ Kick-Ass ครับ Kick-Ass เนี่ยปัญหาใหญ่ทำยากละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ Kick-Ass กับน้องจิ๋วจี๊ดเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนี้ละ ไอตอนภาคสองยังพอรับได้ ยังพอโตเป็นเด็กวัยรุ่น แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ จิ๋วไม่จี๊ดแล้วครับ ไม่จี๊ดจี๊ดอยู่แต่ไม่จิ๋วใช้คำนี้ดีกว่าคลุยมอริสจี๊ดอยู่ แต่ไม่จิ๋วละอือหือ กลับไปใส่วิกม่วงเหมือนเดิมดูจะลำบาก หนักกว่าน้องจิ๋วจี๊ดคือไอ้ Kick-Ass ครับ แอรอนเทเลอร์จอห์นสัน ไม่ได้เนิร์ดแบบนี้แล้วครับ เท่โคตรเลยครับ จะเป็นเจมส์บอนด์อยู่แล้วครับตอนเนี้ย ให้กลับไปเล่นเป็น Kick-Ass ต่อให้บิดบทภาพยนตร์ยังไง ผมว่าก็บิดลำบากครับ มันจะบิดไปลงร่องนั้นยังไง เออ มันจะบิดไปลงร่องที่แบบ โอ้โห อ๋อ ไอ้ Kick-Ass มันโตมาแล้วมันกลายเป็น เท่เก๋าล่ำบึกอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ เป็นไปได้ยากมากเลย มันจะเป็นได้ยังไงวะ สื่อก็เลยถาม Matthew Vaughn ครับในโอกาสที่ได้เจอกันว่า เออ Kick-Ass เนี่ยยังไง จะทำต่ออีกไหม เพราะว่าตอนจบเนี่ย ไอ้ motherfucker มันไม่ตายนะครับ มันแค่โดนฉลามกัด แล้วไม่เหลืออะไรแขนขาไม่เหลือแล้ว Matthew Vaughn ประกาศค่อนข้างชัดเจนครับ ด้วยการให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่า ปีหน้า Kick-Ass จะกลับมา แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องเอรอนเทเลอร์จอห์นสันกับ กับคลออีมอเรสเพราะว่า Kick-Ass จะไม่ได้เป็นภาคต่อครับ เราจะ reboot Kick-Ass ครับ Matthew Vaughn เล่าถึง Kick-Ass หนึ่ง และ สอง นะครับ ว่าหนังชุด Kick-Ass เป็นหนังที่เปลี่ยนมุมมองของผู้คนต่อหนัง Super Hero ไปอย่างสิ้นเชิง การ reboot ใหม่ในปีหน้าเราจะยังคงยึดคติธรรมอันนั้นครับ เรายังจะคงยึดความแบบความเซอร์ไพรส์ในหนัง Super Hero แบบที่ Super Hero เรื่องอื่นไม่มีให้มันอยู่ใน Kick-Ass เรื่องตัวละครเดิมๆจะกลับมาไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่ต้องกังวล เพราะว่าไอ้ reboot นี้จะยังไม่มี แต่ในคำว่าจะยังไม่มีก็ไม่ใช่ว่าในอนาคตจะไม่มีตลอดไปก็มีโอกาสจะเอากลับมาได้ เท่าที่พูดได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือ รอดูได้ครับ Kick-Ass ใหม่ สนุกแน่นอน Kick-Ass ทำรายได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kick-Ass ภาคแรกนะครับ ในปี สองพันสิบ ใช้ทุนสร้างประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แต่ได้เงินไป เก้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐครับ ภาคที่ สอง ทุนสร้างยังไม่มากขึ้นครับ อยู่ที่เดิมครับ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่ารายได้ตกมาเกือบ สามสิบ ล้านนะครับ นั่นก็คือ หกสิบ ล้านนะครับ ดังนั้นภาคใหม่ reboot ก็เริ่มต้นใหม่ครับ เราก็รอดูก็แล้วกันว่าแกมีไอเดียอะไรกับ Kick-Ass ในการไปต่อ และเรียกไปต่อก็ไม่ถูกเนาะในการเริ่มต้นครั้งใหม่คราวนี้ครับ